วิธีการจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนโควิด-19 โครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย สำหรับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมการแพร่ระบาดสูงสุด ให้บริการสำหรับประชาชนอายุตั้งแต่ 18-59 ปี และเป็นผู้ที่ไม่ได้จัดอยู่ใน 7 กลุ่มโรคเสี่ยง สำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐ สามารถแจ้งนัดหมายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ทันที และสำหรับผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐ สามารถแจ้งความประสงค์และนัดหมายได้ที่ www.thairuamjai.com ขั้นตอนการใช้งาน เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตัง กดที่รูปโครงการไทยร่วมใจ เพื่อแสดงความประสงค์ ตรวจสอบหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และให้ความยินยอม กดยืนยัน ระบุรายละเอียดข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อรับการจัดสรรวัคซีน ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล ระบบจะทำการส่ง OTP ไปยังเบอร์มือถือที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ กรอกรหัส OTP 6 หลัก ระบบจะส่ง SMS ยืนยันข้อมูล ขั้นตอนการจองฉีดวัคซีน เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตัง กดที่รูปโครงการไทยร่วมใจ เลือกตรวจสอบสถานที่วันเวลา เลือกสถานที่วันเวลาเพื่อนัดหมายเข้ารับบริการ ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล ขั้นตอนการตรวจสอบสถานที่วันเวลาในการรับบริการ เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตัง กดที่รูปโครงการไทยร่วมใจ โดยท่านสามารถตรวจสอบสถานที่วันเวลาสำหรับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 หรือตรวจสอบประวัติการรับวัคซีนได้กรณีได้รับวัคซีนแล้ว และยังสามารถตรวจสอบสถานที่วันเวลาสำหรับการจัดสรรฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ขั้นตอนการบันทึกอาการไม่พึงประสงค์ เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตัง กดที่รูปโครงการไทยร่วมใจ เลือกบันทึกอาการไม่พึงประสงค์ หลังจากที่ท่านได้รับวัคซีนแล้ว ระบบจะมีการให้บันทึกอาการไม่พึงประสงค์ โดยจะมีการแจ้งเตือนเพื่อให้ท่านสามารถทำการบันทึกอาการได้รายวัน ทั้งนี้ระบบจะบันทึกข้อมูลสุขภาพของท่าน การพิจารณาการจัดสรรวัคซีนเท่านั้น สำหรับช่องทางการแจ้งความประสงค์และนัดหมายของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน แจ้งความประสงค์และนัดหมายที่ร้านสะดวกซื้อดังนี้ 7-Eleven Tops Daily Family Mart และ Mini Big C โครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมผนึกกำลังป้องกันโควิด-19